ภาพรวมการลงทุนประจำวันในแต่ละสินทรัพย์ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด สหรัฐอเมริกา ทรัมป์เผยเลือกประธานเฟดคนใหม่แล้ว ตลาดคาด เควิน ฮาสเซตมีโอกาสถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ประกาศใน Truth Social ปิดน่านฟ้าเวเนซุเอลาเต็มรูปแบบ สายการบินเสี่ยงป่วน สหรัฐเพิ่มกำลังในทหารในแถวทะเลแคริบเบียน ตลาดกำลังรอฟังตัวเลขเศรษฐกิจเช่น ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ และการจ้างงาน ความไม่แน่นอนของทิศทางดอกเบี้ยยังเป็นตัวกำหนดตลาด ญี่ปุ่น ตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังคงผันผวนสูง ปัจจัยภายในยังมีสัญญาณบวก แต่แรงกดดันมาจากค่าเงินเยนแข็งค่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าเงินเยนแข็งค่าต่อเนื่อง เป็นไปได้ว่า Bank of Japan จะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยจริง น้ำมัน น้ำมันดีดตัวขึ้นหลัง โอเปก ประกาศคงกำลังการผลิตในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก ระยะสั้นน้ำมัน rebound แต่ภาพใหญ่ยังคง sideway down ทองคำ spot gold เช้านี้เทรดอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แข็งขึ้นตามความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในปีหน้า ทำให้ทองได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่า bond yield ที่มีแนวโน้มลงและ safe haven และ demand จากธนาคารกลางทั่วโลกยังคงเพิ่มต่อเนื่อง คริปโตเคอเรนซี บิตคอยน์เปิดต้นเดือนมาด้วยแรงขายทำให้ราคาร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แตะระดับประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ ภาพรวมตลาดคริปโตยังอ่อนไหวต่อความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ นักลงทุนปรับลดตำแหน่งก่อนตัวเลขเศรษฐกิจ บิตคอยน์ถูกเทขายหลังจากเดือนก่อนผันผวนสูง ปัจจัยกดดัน Sentiment Risk Off การหยุดของระบบตลาดฟิวเจอร์บางแห่งในสัปดาห์ก่อน กลุ่มถือเทขายวัฏจักร halving ที่มาทุก สี่ ปี